ตอนนี้หมอบอกไหมครับว่าต้องพักรักษาอีกกี่วันอะไรเงี้ย
เอ่อเดี๋ยวหมอนัดพรุ่งนี้ครับ เอ็กซเรย์แล้วก็อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นเขาให้พักห้าวันครับ เอ็กซเรย์หัวเข่ากับแขน ให้พักห้าวัน
เรียน พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้เป็นการแถลงการจับกุมนะครับยาเสพติดซึ่งเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลนะครับที่จะให้มีการกวาดล้างยาเสพติดอย่างจริงจัง และดำเนินการเกี่ยวกับยาเสพติดในทุกมิตินะครับ กรณีการจับกุมในครั้งนี้เป็นผลงานของภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่ง เป็นการจับกุมที่ต่อเนื่องนะครับขยายผล มาจับกุมที่ผมแถลงข่าวไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สองแสนเก้าหมื่น เม็ดนะครับวันนี้จับกุมได้จากเครือข่ายเดิมนะครับโดยอาศัยการ ขยายผลแล้วก็ล่อซื้อได้อีกประมาณแสนกว่าเม็ดนะครับแล้วก็ในการจับกุมครั้งนี้ นะครับ ผู้ต้องหาได้พยายามที่จะหลบหนีนะครับแล้วก็ ต่อสู้นะครับขัดขวางการจับกุมทำให้เจ้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ นะครับก็ยังโชคดีว่าเราได้ดำเนินการตาม ยุทธวิธีนะครับก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนะครับที่ที่เห็นจะดูอาการเยอะจริงๆแล้วเป็นเรื่องของในช่วงที่เป็นการระบมนะครับรายละเอียดเดี๋ยวจะให้ท่านรองธีรเดชนะครับซึ่งเป็นรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนำเสนอรายละเอียดครับเชิญครับ
ครับขออนุญาตครับเรียนท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สืบเนื่องจากการจับกุมเครือข่ายบ้านแพ้วนะครับในรอบ สิบเก้า ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็ในเก้า เก้ารายได้กับปืน สิบสี่ กระบอกนะครับของกลางยาบ้า สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เม็ดตามที่ผู้บัญชาการเรียนนะครับก็เราก็ได้ขยายผลล่อซื้อมาจากสายลับนะครับแล้วก็ติดต่อไปที่ผู้ต้องหานะครับก็ส่งของส่งเด็กเดินของมานะครับก็คือนาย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 แม็กนะครับมาเดินเดินของมาส่ง นะครับเราก็สามารถปิดล้อมจับกุมได้ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเวลาตีสี่นะครับ หลังจากที่เรา จังหวะเข้าปิดล้อมตรวจค้นนะครับผู้ต้องหาก็ได้ถอยรถเข้ามาทำให้ชนเจ้าที่ตำรวจซึ่งเข้าปิดล้อมจับค้น นะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ ผลการตรวจตรวจค้นนะครับก็พบของกลางยาบ้า หนึ่งแสนสี่พัน เม็ดนะครับยึดรถปิกอัพของกลางหนึ่งคันนะครับแจ้งข้อหา พยายามฆ่าเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการทางหน้าที่นะครับร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติการทางหน้าที่ และมีจำหน่ายยาเสพติดให้โทษยาบ้าไว้ในครอบครองนะครับ ครับก็จากนั้นเราอยู่ระหว่างการขยายผลต่อเนื่องไปถึงตัว ตัวเจ้าของอีกทอดหนึ่งนะครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการ ติดตามจับกุมตัวแล้วก็ได้ออกหมายจับแล้วครับครับผม
ครับก็ขอบคุณทางภูธรจังหวัด สมุทรสาครนะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นการดำเนินการ ร่วมกันนะครับ ระหว่างทางปปสภาคเจ็ดนะครับ แล้วก็กองทัพภาคที่หนึ่งนะครับ เราได้ดำเนินการแล้วก็บูรณาการการข่าวร่วมกันมาโดยตลอดนะครับ ต้องเรียนว่า ยาเสพติดเครือข่ายบ้านแพ้วนี้นะครับ ค่อนข้างจะเป็นเครือข่ายที่ มีการนำยาเสพติดมาจากนอกพื้นที่และมาแพร่ระบาดในเขตพื้นที่ภูธรภาคเจ็ด นะครับ ซึ่งเรียนว่าเราจะดำเนินการขยายผลนะครับ แล้วก็ผมได้มอบหมายให้ท่านรองอุทัยแล้วก็ท่านรองชมชวินนะครับ ขยายผลแล้วก็ดำเนินการในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะยิ่งเรื่องการสอบสวนขยายผลในเรื่องของเรื่องสมคบนะครับ เพื่อดำเนินการเรื่องการยึดทรัพย์นะครับ จะต้องดำเนินการให้สิ้นซากนะครับ ก็ขอฝากทุกคนไว้นะครับ แล้วก็ขอเรียนว่าเราจะดำเนินการนะครับ จับกุมกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่อย่างจริงจังตลอดไปครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
นี่ช่วงนี้ระบมแต่ว่า มีอาการไงบ้าง แน่นหน้าอกนะ แล้วก็อันนี้ไม่ไม่มีอะไรหัก ไม่มี
วันนี้ท่านผู้บัญชาการก็จะมอบเงินรางวัลในการปฏิบัติหน้าที่และบาดเจ็บนะครับ ในส่วนของ
ก็
เงินสนับสนุนก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ
เดินต่อนะเพราะว่าทาง
ท่าน
เครือข่ายบ้านแพ้วก็มี
เองเนี่ยนะครับท่านใหม่เนี่ยนะครับที่ผ่านมติครม.แล้วนะครับ ท่านก็มอบนโยบายลงมานะครับว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ การเคลื่อนงานเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จะดำเนินการนะครับ ในบทบาทของทางปปส.นะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับได้มีการประสานกับทีม ชุดจับแล้วก็การดำเนินการทั้งในเรื่องของการสืบสวนขยายผลนะครับเพื่อนำไปสู่การยึดและยัดทรัพย์สินต่อไปนะครับแล้วก็ดำเนินการในเรื่องของการออกมาตรการสมคบนะครับที่จะดำเนินการ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ ได้รับบาดเจ็บนะครับหรือแม้แต่ทรัพย์สินที่เสียหายนะครับ เราก็มีการดำเนินการโดยได้ประสานนะครับเข้าไปสู่กองทุนนะครับเพราะว่า ภายใต้ประมวลกฎหมายยาเสพติด ปี หกสี่ ตัวใหม่เนี่ยเรามีการจัดตั้งกองทุนนะครับป้องกันและปราบปรามยาเสพติดขึ้นมานะครับที่ได้ทรัพย์สินต่างๆที่จากการยึดและยัดทรัพย์สินเนี่ยจะเอาไว้ในส่วนของกองทุนนะครับเพื่อมาสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐของเรานะครับและหน่วยงานภาคีที่จะสนับสนุนการทำงานยาเสพติดด้วยนะครับเหมือนเคสนี้นะครับที่จะมีการ ขอรับการสนับสนุนนะครับก็มีการคุยกันแล้วนะครับ จะ เสนอเรื่องเข้าไปที่กองทุนนะครับเพื่อขอรับสนับสนุนนะครับเพราะเรามีเรื่องของ งบประมาณสำหรับการดำเนินการเรื่องบาดเจ็บด้วยนะครับแล้วก็ทรัพย์สินที่เสียหายด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ